ในช่วงที่ผ่านมานะครับเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนักลงทุนแบบเราต้องให้ความสนใจด้วยแล้วถ้าอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาจริงๆเราจะปรับพอร์ตรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ได้อย่างไรเรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆน่าจะได้ยินข่าวว่าการขึ้นดอกเบี้ยจะกระทบการลงทุนแบบนั้นแบบนี้ถูกไหมครับเหตุผลมันมีอยู่เบื้องหลังเหมือนกันนะครับว่าทำไมทุกคนถึงตื่นตระหนกกับการขึ้นดอกเบี้ยมากมายขนาดนี้นะครับเริ่มแรกนะครับผมอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูอัตราดอกเบี้ยนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่า Fed Fund Rate นั่นเองครับก่อนเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าเพื่อนๆดูกราฟของอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาในช่วงที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าตั้งแต่หลังวิกฤตซับไพรม์นะครับตั้งแต่ปี 2008 2009 เป็นต้นมาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยของโลกเรานะครับอยู่ในระดับที่เรียกว่าต่ำแบบสุดๆเลยครับระดับ 0.5 0.25 ประมาณนี้มาโดยตลอดช่วง 10 ปีหลังนะครับดังนั้นเนี่ยครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดการเงินต่างๆเนี่ยเลยอยู่ในความเคยชินในสภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำครับกู้เงินก็ถูกประเมิน valuation ก็ง่ายอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับดังนั้นมันก็เลยทำให้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนภูมิประเทศของตลาดการเงินไปเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้เรามาดูเบื้องลึกกันก่อนดีกว่านะครับว่าทำไมอัตราดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยเนี่ยมันถึงกระทบต่อการลงทุนมากมายขนาดนั้นนะครับ ผมอยากจะพาเพื่อนๆไปดูโมเดลในการคำนวณมูลค่าทางการเงินนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเรียนสายบริหารธุรกิจมาเรียนสายการเงินมาหรือใครที่เริ่มต้นศึกษาเรื่องการลงทุนนะครับผมเชื่อว่าจะต้องรู้จักโมเดลตัวนี้แน่นอนครับ CAPM Model ครับอย่างตัว CAPM Model นะครับเป็นโมเดลในการหาผลตอบแทนคาดหวังนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Risk Free Rate นะครับไอ้ Risk Free Rate ตัวนี้แหละครับเป็นเขาจะใช้อัตราดอกเบี้ยหรืออัตราดอกเบี้ยบวกความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆจาก Fed Fund Rate ขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นพื้นฐานของการลงทุนเลยว่ายิ่งอัตราดอกเบี้ยยิ่งสูงเขาต้องการผลตอบแทนคาดหวังยิ่งสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิด Fed Fund Rate ยิ่งต่ำหรือดอกเบี้ยยิ่งต่ำนะครับมันก็จะยิ่งทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยเขาคาดหวังน้อยลงนั่นเองครับหรือว่าจะเป็นโมเดลอีกโมเดลนึงที่ยอดฮิตมากๆนะครับอย่าง DDM โมเดลนะครับอย่าง DDM โมเดลเนี่ยจะเป็นวิธีการคำนวณจากกระแสเงินสดนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงลึกว่าโมเดลนี้มันทำงานยังไงคำนวณยังไงนะครับแต่ว่าไอ้ตัว DDM โมเดลเนี่ย วิธีการคำนวณหรือสูตรการคำนวณทุกสูตรเลยนะครับที่อยู่ในโมเดลนี้เนี่ยก็มีตัว R หรือว่าในที่เนี่ยมันหมายถึง interest หรือว่า Fed Fund Rate ที่เป็น risk free ต่างๆเหล่านี้ผลตอบแทนที่เขาคาดหวังเหล่านี้ครับ ซึ่งมันก็จะเอามาจาก CAPM นะครับพอมันเอามาจาก CAPM ปุ๊บซึ่ง CAPM พวกนี้ครับมันคำนวณมาจากอัตราดอกเบี้ยด้วยเช่นกันพอมันเป็นลักษณะนี้นะครับผมอยากพาเพื่อนๆไปดูตารางหนึ่งครับตารางเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับว่ายิ่งอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นเท่าไหร่มูลค่าปัจจุบันของสินทรัพย์ต่างๆนะครับก็จะยิ่งลดลงนะครับอย่างตารางด้านบนนะครับมันจะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับส่วนด้านซ้ายจะเป็นจำนวนปีนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่า ยิ่งผลตอบแทนคาดหวังหรือว่าอัตราดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนที่เขาต้องการเนี่ยสูงขึ้นไปเท่าไหร่นะครับราคาหรือว่ามูลค่าปัจจุบันของสินทรัพย์นั้นจะยิ่งลดลงนั่นเองครับดังนั้นโดยสรุปง่ายๆเลยนะครับถ้าดอกเบี้ยขึ้นมูลค่าที่ประเมินก็จะได้ลดลงเมื่อมูลค่าที่ประเมินได้ลดลงนะครับก็จะทำให้ราคาสินทรัพย์ต่างๆพุ่งลงนั่นเองครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอัตราดอกเบี้ยขึ้นนักลงทุนถึงต้องให้ความสนใจและทุกๆครั้งที่ Fed มีการประชุมก็จะต้องติดตามรับชมกันอย่างหนาแน่นเลยครับทีนี้เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าตอนกราฟแรกที่ผมให้เพื่อนๆดูเลยว่าในช่วงตั้งแต่หลัง Hamburger Crisis มาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเราอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆถึงในช่วงปี 2016 นะครับมีการปรับขึ้นบ้างสุดท้ายก็ต้องรีบลดลงมาเลยครับเพื่อนๆจะเห็นลักษณะนี้ครับว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาอัตราดอกเบี้ยเราอยู่ในสภาวะขาลงหรือว่าต่ำติดดินเลยนะครับผมอยากพาเพื่อนๆไปดู valuation ที่ S&P 500 นะครับหรือว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยแหละครับว่าประเมินออกมาเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูมูลค่าหรือว่า PE ratio นะครับ PE ratio ยิ่งมีค่าสูงแปลว่าหุ้นยิ่งแพงนะครับราคายิ่งเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งแพงไปเรื่อยๆแต่ถ้า PE ratio ต่ำดังนั้นหมายความว่าราคาหุ้นจะยิ่งประเมินได้ต่ำลงนะครับจากกราฟนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันตอนนี้นะครับปี 2022 นะครับหรือว่านับต้นปี 2021 ที่ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็ได้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า PE ratio หรือว่าการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ1เกือบ1เท่าตัวเลยครับดังนั้นหมายความว่าราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้เราเทรดกันในระดับ PE ที่สูงขึ้นหรือว่าเทรดในมูลค่าที่มันเฟ้อขึ้นนั่นเองครับ ที่นี่ครับนอกจากเรื่องของ theory ต่างๆเรื่องของการเงินที่ในการประเมินมันจะทำให้ ราคาประเมินต่ำลงก็จะมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายสินทรัพย์ออกมาถ้าเกิดดอกเบี้ยปรับขึ้นถูกไหมครับการที่ดอกเบี้ยขึ้นนะครับยังมีผลโดยตรงกับ Fund Flow หรือว่ากระแสเงินเข้าออกด้วยนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับเวลาสินค้าทางการเงินราคาจะปรับขึ้นจะปรับลงนะครับปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ Fund Flow ใน Fund Flow ก็คือเม็ดเงินนั่นเองครับยิ่งมีเม็ดเงินวิ่งเข้าตลาดไหนมากนะครับราคาสินทรัพย์นั้นก็จะวิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับทีเนี้ยไอการที่ดอกเบี้ยปรับขึ้นเนี่ยครับมันส่งผลกระทบต่อ Fund Flow โดยตรงเลยครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นอย่างการฝากเงินหรือว่าการถือตราสารหนี้ฉบับใหม่ๆที่ออกมานะครับให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมดังนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับอยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการถึงตัวเราเองก็ได้ครับตอนนี้เราฝากเงินได้ 0.5% อยู่ๆมาวันนึงนะครับเราฝากเงินได้ 3% ถามว่าเงินที่เราเอาไปเสี่ยงในตลาดหุ้นในตลาดคริปโตหรือว่าในอสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่มันเสี่ยงมากๆเนี่ยครับส่วนหนึ่งก็จะมีเงินไหลออกเอามาเก็บไว้ในพวกสินทรัพย์เสี่ยงต่ำพวกนี้เพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตเพราะว่าเมื่อก่อนได้ 0.5 มันไม่โอเคแต่พอมันเป็น 3% 4% 5% เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นดังนั้นหมายความว่ามันก็จะมีเม็ดเงินบางส่วนนะครับจากตลาดสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างหุ้นคริปโตต่างๆเนี่ยพุ่งกลับเข้ามาที่สินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำเมื่อมีเงินไหลออกนะครับมันก็จะทำให้ราคาพุ่งลงนั่นเองครับนักลงทุนก็เลยหวั่นกลัวกันอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ Fund Flow กลัวเรื่องของการดอกเบี้ยขึ้นมากๆนั่นก็คือต้นทุนในการกู้ยืมนะครับ ต้องยอมรับกับเพื่อนๆอย่างหนึ่งว่าในตลาดการลงทุนนะครับเงินที่นำมาลงทุนเนี่ยสำหรับเราที่เป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาเงินเก็บเงินออมอะไรมาลงทุนถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนสถาบันที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับเวลาเขาลงทุนเนี่ยเขาไม่เอาเงินเขามีเงินอยู่100เขาไม่เอาลงแค่100หรอกครับเขาจะเอาเงิน100ไปวางประกันเป็นหลักประกันแล้วก็กู้เงินออกมาลงทุนเพิ่มนะครับสมมติว่ากู้มาเท่านึงจากเงิน100ก็จะเป็น200นั่นเองเพราะเขามองว่าถ้าเขานำไปลงทุนได้ผลตอบแทนปีนึง 8% 10% นะครับมาจ่ายดอกเบี้ย 2-3% เนี่ยเขาได้กำไรส่วนต่างตรงนั้นเขาก็จะทำให้พอร์ตลงทุนโดยภาพรวมนะครับยิ่งเติบโตได้ดีมากขึ้นนะแต่ทีนี้พอดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับแล้วประกอบกับเงิน fund flow ไหลออกด้วยมันทำให้ผลตอบแทนในสินทรัพย์เสี่ยงทำได้ยากมากขึ้นต้นทุนในการกู้ยืมสูงขึ้นนะครับมันก็ยิ่งทำให้เม็ดเงินของ fund flow นะครับกู้ยืมน้อยลงเงินไหลเข้าตลาดสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเหล่านี้น้อยลงนะครับมันก็จะเกิดสภาวะอย่างที่รวมๆเลยครับว่าดอกเบี้ยขึ้นจะขายสินทรัพย์เสี่ยงมาถือสินทรัพย์เสี่ยงต่ำนะครับรวมถึงปริมาณวงเงินกู้เงินลดนะครับปริมาณเงินลงทุนก็จะลดลงไปด้วยนั่นเองครับ ทีนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องถามกับตัวเองต่อไปเลยครับแล้วแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะขึ้นจริงไหมครับแน่นอนครับอย่างที่ผมเกริ่นมาโดยตลอดเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วเห็นภาพกันแล้วว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโตทองคำอสังหาริมทรัพย์เลยนะครับแต่คำถามที่น่าสนใจต่อมาคือดอกเบี้ยจะขึ้นจริงหรือไม่ครับถ้าเกิดใครได้ติดตามข่าวหรือว่าติดตามเรื่องของ Fed ที่เขาออกมาพูดนะครับประเด็นหลักๆเรื่องนึงเลยนะครับที่เขาจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอย่างแน่นอนเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองครับในช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆจะเห็นเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นมากๆนะครับทั้งที่ของสหรัฐทั้งยุโรปของไทยเองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับถ้าเราจะเจาะลึกลงไปในเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อมันมาจากไหนได้บ้างนะครับโดยปกติแล้วเงินเฟ้อที่มาเนี่ยมันจะมาจาก2ปัจจัยหลักครับปัจจัยแรกก็คือ cost push นะครับปัจจัยที่2คือ demand pull นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องของ cost push และ demand pull มากขึ้นนะครับอยากจะพาเพื่อนไปดูกราฟง่ายๆครับกฎของ demand และ supply เนี่ยครับปกติกราฟของ demand เนี่ยจะเป็นเส้นนอนครับจะเป็นเส้นแนวลาดลงมานะครับส่วนกราฟ supply จะเป็นเส้นชันขึ้นนะความชันเพิ่มขึ้นนะครับปกติแล้วราคาของสินค้าและบริการเนี่ยมันจะมีดุลยภาพอยู่ครับนั่นก็คือที่ระดับราคาหนึ่งระดับราคาขายหนึ่งเป็นกฎของ demand supply ทั่วไปนะครับทีนี้เนี่ยครับเมื่อต้นทุนการผลิตปรับตัวสูงขึ้น supply ปรับตัวน้อยลงนะครับมีโรงงานปิดไปจากภาวะโควิดต่างๆนะครับมันก็เลยทำให้ณที่ระดับการผลิตเดิมไม่สามารถทำได้นะครับนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าเส้น supply shift ซ้ายนะครับพอเส้น supply shift ซ้ายจาก S1 มา S2 ลักษณะนี้ครับมันจะทำให้ระดับราคาเพิ่มสูงขึ้นครับปริมาณการผลิตน้อยลงระดับราคาสูงขึ้นหรือให้เพื่อนๆจินตนาการง่ายๆก็ได้ครับว่าของในตลาดมีน้อยลงความต้องการเท่าเดิมดังนั้นเราจะต้องแย่งของกันจะต้องมีการ bidding ราคากันดังนั้นราคาของมันจะปรับเพิ่มขึ้นอัตโนมัตินะครับแล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับนอกจากเรื่องของ supply shortage ที่มันกระทบมากๆจากโควิดที่โรงงานมีปิดไปและยังไม่สามารถกลับมาผลิตได้เหมือนเดิมนะครับมันก็ยังมีเรื่องของสงครามรัสเซียกับยูเครนที่เข้ามากดดันทำให้ต้นทุนในการผลิตเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเห็นแล้วว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้เลยผมเติมน้ำมันเต็มถังนะครับประมาณ 1,600 1,700 ตอนนี้เติมประมาณ 2,400 2,500 นะครับแค่ต้นทุนเรื่องค่าน้ำมันในการเดินทางต่างๆของเราเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับไม่ต้องนับเรื่องของเชิงอุตสาหกรรมที่ใช้น้ำมันเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของโลกเลยครับต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นมันจะส่งผลกลับมาที่ราคาแน่นอนครับดังนั้นการที่ ราคาเพิ่มขึ้นมันก็จะมาจากส่วนที่เรียกว่า cost push นั่นเองครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมาจากสิ่งที่เรียกว่า demand pull ครับ demand pull เนี่ยมาจากการที่ความต้องการการบริโภคมากขึ้นนะครับ ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเกิดการระบาดของโควิดถูกไหมครับ มันทำให้ความต้องการการบริโภคลดลง และเศรษฐกิจแทบจะถูกแช่แข็งไปอยู่ประมาณ 2-3 เดือนเลยนะครับ ทั่วโลกล็อกดาวน์นะครับ แต่หลังจากที่เราเริ่มมีวัคซีนทุกคนเริ่มแบบเห็นโควิดเป็นธรรมดา ผมก็เห็นคนกักตัวบ้างไม่กักตัวบ้างเริ่มรู้สึกว่าการป่วยโควิดเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร และไม่ได้น่ารังเกียจขนาดนั้นถูกไหมครับในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยความต้องการต่างๆ มันเริ่มกลับมาครับ demand pull มันจะเป็นการที่ demand shift ขวานะครับในทางเศรษฐศาสตร์คือ demand มันเพิ่มขึ้นจาก D1 เป็น D2 จากกราฟที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ทีนี้พอกราฟมันเพิ่มขึ้นนะครับมัน shift ไปทางขวาเนี่ยมันทำให้ระดับราคายิ่งเพิ่มสูงขึ้นครับพอระดับราคาเพิ่มสูงขึ้น demand pull ก็เพิ่ม cost push ก็เพิ่มนะครับสุดท้ายนะครับมันก็เลยมาตกอยู่ที่ราคาที่มันดีดแรงมากๆในช่วงที่ผ่านมานั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเรื่องจากของเงินเฟ้อมาจาก cost push กับ demand pull ด้วยนะครับมันยังมีอีกหนึ่งทฤษฎีครับที่ทำให้เราเห็นภาพว่าทำไมถึงเกิดเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจได้มากขึ้นครับทฤษฎีนี้ครับจะเรียกว่าทฤษฎีปริมาณเงินเลยครับหรือว่า quantity theory of money นะครับ สำหรับใครที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์อย่างผมเรียนจบเศรษฐศาสตร์มาก็จะเรียนทฤษฎีนี้ด้วยนั่นเองครับโดยปกติแล้วนะครับทฤษฎีปริมาณเงินเนี่ยจะประกอบไปด้วย 4 ปัจจัยนะครับตัว M เท่ากับ money V เท่ากับ velocity นะครับ P เท่ากับ price T เท่ากับ transaction นั่นเองครับในช่วงเกิดโควิดที่ผ่านมาครับมันจะเป็นการเลี้ยง balance กันระหว่างทฤษฎีปริมาณเงินตัวนี้แหละครับ ในช่วงที่เกิดโควิดนะครับเราจะเห็นได้ว่าเรามีการอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมหาศาลนะครับนั่นหมายความว่ามันเกิดการอัดเข้าไปของปริมาณเงินหรือตัว M ที่สูงมากนะครับแต่ปัญหาของช่วงโควิดที่เกิดขึ้นก็คือตัว V ครับ velocity การหมุนของเงินเนี่ยครับมันต่ำพอการหมุนของเงินมันต่ำนะครับมันก็เลยทำให้ GDP นะครับในด้านขวาเนี่ย P กับ T รวมกันเนี่ยมันก็ถ้าเกิดแปลง่ายๆนะครับมันก็คือ GDP พอมันเป็นลักษณะนี้เราเห็นได้ว่า GDP มันกระเตื้องในระดับที่ต่ำมากหรือว่าลดลงแต่ลดลงนิดหน่อยแต่ถ้าเพิ่มก็เพิ่มน้อยมากๆในช่วงโควิดที่ผ่านมาทั้งที่ปริมาณเงินหรือว่าการอัดฉีดเงินปริมาณเงินที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 2-3 เท่าตัวเลยนะครับทีนี้ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับตอนที่เศรษฐกิจไม่ดีเราอัดเงินเราอัดตัว M เข้าไป V ไม่ทำงานถูกไหมครับ ทีเนี้ยปัญหาก็คือพอเศรษฐกิจเริ่มกลับมาหมุน velocity เริ่มกลับมาทำงานนะครับปัญหาก็คือถ้าถามว่าตัว M ยังอยู่ปริมาณเท่าเดิมนะครับแต่ตัว V เพิ่มขึ้นสมมติว่า M มีค่าเท่ากับ10 V เมื่อก่อน1เท่ากับรวมเท่ากับ10ถูกไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่า M อยู่ที่เดิมที่10นะครับแต่ V เพิ่มขึ้นเป็น5ดังนั้นหมายความว่า M คูณ V มันจะเท่ากับ50โดยหลักของสมการนะครับ P กับ T P กับ T เนี่ยมันคือราคารวมกับปริมาณสินค้าหรือธุรกรรมที่เกิดขึ้นนั่นเองครับแต่อย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นเลยครับการที่จะเพิ่มปริมาณธุรกรรมหรือให้จำนวนการซื้อขายมันกลับมาที่ปริมาณเดิมนะครับมันทำได้ยากครับพอเป็นเหตุนี้นะครับมันก็เลยผลต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับตัว V ที่เพิ่มขึ้นมันเลยกลับไปส่งผลที่ของราคานะครับเพราะว่าตัว T transaction เนี่ยมันไม่สามารถปั่นกลับมาได้เร็วเท่ากันนั่นเองครับมันเลยกลับไปที่ของราคานั่นเองนะครับด้วยปัจจัยทั้งหมดเนี่ยครับมันก็เลยส่งผลกระทบทำให้เงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมาจริงมาแน่มาอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับทีนี้ครับถ้าถามว่าดอกเบี้ยจะขึ้นจริงไหมผมก็เลยเอาตัวFOMC meeting นะครับตั้งแต่ปีเดือน มีนาคมที่ผ่านมานะปกติ FOMC meeting เนี่ยจะออกทุก 3 เดือนนะครับ โดยที่ FOMC meeting เนี่ยมันจะมีการโหวตที่เรียกว่า Fed dot plot นะครับ ก็คือเอาคณะกรรมการทั้ง 16 คนที่มีสิทธิ์ในการออกสิทธิ์ออกเสียงว่าจะกำหนดนโยบายทางการเงินไปในรูปแบบไหนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าจุดในแต่ละช่วงปีนะครับจะมีทั้งหมด 16 จุดนะครับ ในปี 2022 เนี่ยถ้าดูค่ากลางเนี่ยจะเห็นได้ว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะขึ้นมาอยู่ในระดับที่ 2%นะครับ เอาแค่ปีนี้ก่อนนะครับ ปี 2022 ปีหน้าคาดว่าน่าจะเพิ่มอยู่ระดับ 3%ในปี 2023 และ 2024 นะครับ แล้วก็ในปี 2025 หรือว่าใน long run เนี่ยน่าจะลดลงมาอยู่แถวประมาณสัก 2.25 ถึง 2.5 นะครับ ในปีนี้เนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าในปลายปีเนี่ยครับเหลือการประชุม Fed อีกประมาณ 5 ครั้งนะครับ อัตราดอกเบี้ยตอนนี้อยู่แถวๆประมาณ 1%ดังนั้นหมายความว่าเขามีการคาดการณ์แล้วนะครับว่าอย่างน้อยๆ ทุกๆ การประชุมเนี่ยน่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอีกอย่างน้อย 0.25 ไปเรื่อยๆ ในทุกๆ การประชุมเพื่อให้อัตราดอกเบี้ยไปสู่เป้าหมาย 2 ถึง 2.25%นะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าเมื่อผลโหวตออกมาเป็นลักษณะนี้ความคิดเห็นของคนที่มีสิทธิ์ในการคำนวณนโยบายต่างๆ เห็นข้อมูลต่างๆ แล้วเนี่ยเขามองว่าน่าจะอยู่ที่ระดับที่ 2 แน่ๆ ดังนั้น เราน่าจะเห็นอัตราดอกเบี้ยที่ทยอยปรับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ อย่างที่ผมพูดไปในตอนแรกเลยครับว่าอัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่การระบาดโควิดตั้งแต่ปี 2020 มา 2021 นะครับพอกลางปี 2021 เนี่ยอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่ระดับ 5 เป็นขั้นต่ำนะครับแล้วก็ 5.4 5.3 5.4 แล้วก็กระโดดเป็น 6 เป็น 7 ล่าสุดคือ 8.5 เลยนะครับ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่สูงมากๆนะครับ ระดับ 8%เนี่ยครับ ไม่แค่อเมริกาเท่านั้นนะครับ ยุโรปเองก็สูงเช่นกันนะครับ เมื่อก่อนยุโรปเงินเฟ้ออยู่ระดับประมาณ 1.5 ถึง 2 นะครับ พอโควิดเศรษฐกิจเริ่มกลับมาหมุนเกิด velocity ของเงินนะครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับก็พุ่งขึ้นไปสูงระดับถึง 7.5%เลยครับแม้แต่ของไทยเองนะครับก็มีข่าวออกมาเช่นกันนะครับว่าเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 13 ปีเลยนะครับเมื่อก่อนเงินเฟ้อบ้านเราอยู่ 1.5 ถึง 2%เนี่ยมายาวนานมากนะครับแต่หลังจากที่เกิดการหมุนของเงินทุกอย่างเริ่มแพงนะครับ ต้นทุนพลังงานเริ่มสูงขึ้นเกิด สงครามรัสเซียยูเครนต่างๆประเดประดังเข้ามานะครับทำให้อัตราเงินเฟ้อไทยอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 5% นะครับณปัจจุบันซึ่งถือว่าสูงมากๆซึ่งถ้าเพื่อนๆลองฟังข่าวดูนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปไทยหรือว่าประเทศอื่นๆนะครับก็จะได้ข่าวเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นต้นทุนพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นความต้องการใช้ของต่างๆที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายครับแล้วนักลงทุนแบบเราจะปรับพอร์ตรับดอกเบี้ยขึ้นแบบนี้ได้อย่างไรบ้างครับซึ่งจากที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องบอกกับเพื่อนๆว่าในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยครับอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากนั้นครับ โดยปกติที่เวลาเราจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยเราก็จะกระจายสินทรัพย์การลงทุนที่หลากหลายนะครับมีทั้งเงินสดอสังหาหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ตราสารหนี้ต่างๆถูกไหมครับคำแนะนำแรกที่ผมอาจจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้เลยครับอย่างแรกคือเก็บเงินสดเพิ่มขึ้นนั่นเองครับพอบอกเก็บเงินสดมากขึ้นเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าโอ้โหคุณเคนแต่เงินเฟ้อมันสูงมากนะอย่างนี้เงินเราด้อยค่าหรือเปล่าคำตอบคือถ้าพูดแบบนั้นมันก็ใช่เลยครับแต่ว่าต้องยอมรับว่า เวลาที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นการประเมินมูลค่าหุ้นต่างๆนะครับแนวโน้มของตลาดสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มเป็นขาลงนะครับสมมติว่าปีนึงเราขาดทุนเงินเฟ้อ 5% แต่ถ้าตลาดหุ้นลง 20-30% ดังนั้นหมายความว่าเราชนะตลาดหุ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ถือเงินสดในบางช่วงมาตอนแม้เงินเฟ้อที่สูงนะครับอาจจะเป็นสภาวะที่ดีมากกว่านั่นเองครับดังนั้นคำแนะนำแรกอยากให้เพื่อนๆนะครับเพิ่มสัดส่วนการถือเงินสดที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อก่อนอาจจะถือ 5-10% ช่วงเวลานี้ผมอาจจะแนะนำ 20-40% นะครับแล้วแต่ความระดับความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับได้เลยนะครับ ทีนี้ครับก็ไม่ใช่ว่าหุ้นทุกตัวนะครับจะเป็นลบกับเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับการที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็มีหุ้นบางตัวหุ้นบางกลุ่มบางอุตสาหกรรมนะครับที่ได้ผลประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับเช่นนะครับการเงินการธนาคารบริษัทประกันต่างๆนะครับอย่างเช่นบริษัทธนาคารเนี่ยกำไรหลักของเขาเนี่ยหน้าที่หลักของธุรกิจธนาคารนะครับก็คือการรับฝากเงินและปล่อยกู้เงินถูกไหมครับทีนี้การรับฝากเงินเนี่ยครับกับการปล่อยกู้เงินเนี่ยมันจะมี spread ส่วนต่างอยู่การที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ spread ส่วนต่างตรงนี้ครับกว้างขึ้นครับหรือว่าในภาษาการเงินเราจะเรียกกันว่า NIM หรือว่า Net Interest Margin เนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อ Net Interest Margin สูงขึ้นนะครับก็จะให้กำไรของธนาคารยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับหรือว่าเป็นธุรกิจประกันในช่วงที่เป็นดอกเบี้ยขาลงนี่ suffer มากๆนะครับเพราะว่าธุรกิจประกันอย่างเช่นใครซื้อประกันออมทรัพย์เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะมีการการันตีผลตอบแทนให้ถ้าเราปฏิบัติตามสัญญาประกันถูกไหมครับตอนนี้ IRR เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.5-2% นะครับแต่ในกรณีที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเขาสามารถลงทุนในพวกสินทรัพย์เสี่ยงต่ำอย่างตราสารหนี้การฝากเงินต่างๆได้ผลตอบแทนมากขึ้นแต่ดอกเบี้ยเขายังจ่ายให้กับพวกแผนประกันต่างๆอยู่ที่ 1.5-2% เท่าเดิมดังนั้นหมายความว่าจะตามมาด้วยกำไรของบริษัทประกันที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับซึ่งจะสวนทางกับช่วง10ปีที่ผ่านมานั่นเองครับหรือว่าจะเป็นกลุ่ม commodity นะครับโดยปกติที่เวลาเราเลือกลงทุนในบริษัทต่างๆนะครับเราจะดูบรรทัดสุดท้ายหรือว่าสินค้าที่เขาขายได้อยู่แล้วนะครับว่าเขาขายสินค้าเป็นอะไรถ้าแปลง่ายๆคือถ้าสินค้าที่เขาขายมันขี่เงินเฟ้อแพงเพิ่มสูงขึ้นด้วยตามเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นราคาสินค้าขายเพิ่มสูงขึ้นบริษัทเขาก็จะสามารถได้กำไรที่เพิ่มขึ้นนั่นเองหรือว่าจะเป็นกลุ่มพวก consumer goods ต่างๆนะครับที่เวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับการบริโภคต่างๆเนี่ยคนจะมาโฟกัสเกี่ยวกับพวก consumer ต่างๆพวกนี้มากขึ้นพวก consumer พวกนี้นะครับมันมักจะขึ้นตามเงินเฟ้อพวกนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นราคาขายจะได้ดีขึ้นแต่ ความต้องการในการบริโภคไม่ได้ขยับลดลงมากนักนะครับดังนั้นกลุ่มพวกธนาคารการเงินธนาคารหรือว่าโภคภัณฑ์หรือว่ากลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มบริโภคเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับถ้าเกิดใครยังอยากรักษาสัดส่วนการลงทุนในหุ้นอยู่ผมแนะนำว่าอาจจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นในพวกสินทรัพย์เหล่านี้ได้นะครับพวกหุ้นอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้แต่ว่าในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครเลือกลงทุนในหุ้นเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือกเปลี่ยนวิธีการลงทุนเป็นเรียกว่า bottom up analysis นะครับปกติการลงทุนในหุ้นเนี่ยจะมี top down กับ bottom up นะครับผมอยากให้เพื่อนๆเน้นที่ bottom up เป็นหลักเลยนะครับ เพราะถ้า top down ดูเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่น่าลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเลยครับ นโยบายก็กดดันทุกอย่างก็แพงทุกอย่างไม่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดดูไปที่ bottom up เนี่ยเราจะโฟกัสไปที่บริษัทมากขึ้น บริษัทต่างๆที่เราน่าสนใจลงทุนนะก็จะเป็นพวกบริษัทที่มีหนี้น้อยนะครับฐานลูกค้าดีมีแบรนด์ต่างๆ สามารถรักษาฐานกำไรได้ ดอกเบี้ยขึ้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการค่าใช้จ่ายในการกู้ยืมมากนักครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยสามารถลงทุนได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการเจาะลึกบริษัทนิดนึงนะครับ ในอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่เสียประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ แต่ว่าก็มีอยู่บางบริษัทนะครับที่สามารถ performance ได้ดีในสภาวะแบบนี้เช่นกันนะครับ ช่วงเวลานี้อาจจะต้องทำการบ้านหนักนิดนึงครับ เพราะว่าภาพตลาดภาพรวมเป็นขาลงนั่นเองครับ แต่ว่าก็ยังมีบางบริษัทที่สามารถรักษาตัวเองได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมสินทรัพย์ไหนที่ผมไม่แนะนำหรืออยากให้ลดการสัดส่วนการถือให้น้อยลงที่สุดนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นพวกตราสารหนี้กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือว่าพวก REIT พวกนี้เลยครับเหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการแบบนี้นะสมมติเพื่อนๆถือตราสารหนี้ตัวหนึ่งนะครับที่ราคา 1,000 บาท ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1% ดังนั้นหมายความว่าทุกๆปีที่เพื่อนๆถือตราสารหนี้ตัวนี้นะครับจะให้ดอกเบี้ยปีละ10 บาท 10 บาท 10 บาท 10 บาทไปเรื่อยๆถูกไหมครับสมมติว่าตราสารหนี้ตัวนี้อายุ 5 ปี เพื่อนๆก็จะได้ 10 บาท 10 บาท 10 บาท 5 ครั้ง แล้วปีสุดท้ายได้เงิน 1,000 บาทคืนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับดังนั้นหมายความว่าตราสารหนี้ชุดใหม่ๆนะครับที่ออกมาหลังจากนี้เนี่ยมันจะให้ดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นสมมติผมยกเคสที่มัน extreme นิดนึงนะครับจากเดิมที่ให้ 10 บาท 10 บาท 10 บาทถูกไหมครับทีเนี้ยตราสารหนี้ชุดใหม่นะครับออกมาที่ราคา 1,000 เท่ากัน แต่ให้ดอกเบี้ยที่ 5% ดังนั้นหมายความว่าเพื่อนๆจะได้ 50 50 50 50 50 เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตราสารหนี้ชุดแรกที่ให้ดอกเบี้ยที่ 1% นะครับ ก็จะไม่มีนักลงทุนคนไหนอยากถือนั่นเองครับก็จะเกิดแรงเทขายตราสารหนี้ที่ให้ดอกเบี้ย 1% ออกมาเพื่อเอาเงินไปถือตราสารหนี้ที่ให้ 5% นั่นเองครับดังนั้นมันก็จะเกิดการไหลของราคาจาก 1,000 บาทนะครับปกติเราขายได้ 1,000 ถูกไหมครับไอ้ 1,000 บาทนี้ครับก็จะไหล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 ลงมาเรื่อยๆเลยครับจนสมมุติว่ามันให้ดอกเบี้ยที่10 บาท 10 บาท 10 บาท 10 บาทถูกไหมครับสมมติว่าราคาไหลลงมาเหลือที่500นะครับอาจจะ extreme นิดนึงเหลือที่500แต่ว่าให้ผลตอบแทนที่10 บาทไปเรื่อยๆ5 ปีถูกไหมครับดังนั้นเมื่อเอา10หาร500นะครับมันจะเท่ากับ 2% เพื่อนๆจะเห็นได้ครับว่าราคาที่ลดลงของตราสารหนี้ของหน้าตั๋วพวกนี้ที่ลดลงเนี่ยมันทำให้ผลตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับดังนั้นในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นพวกนี้ครับตราสารที่ให้ผลตอบแทนเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเป็นช่วงๆแบบนี้เนี่ยราคาจะลงนั่นเองครับหรือว่าในทางการเงินเราจะเรียกว่า interest rate risk นั่นเองครับดอกเบี้ยขึ้นราคาจะลงนะครับดังนั้นในช่วงนี้ผมอาจจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆถือตราสารหนี้ที่เป็นพวกลักษณะจ่ายดอกเบี้ยแบบนี้หรือว่ากองทุนอสังหาหรือ REIT สักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ครับก็ไม่ใช่ว่าอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วมันจะปรับเงินเฟ้อได้ลงนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเกริ่นหรือเราคุยกันมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยนะครับก็คือการที่เมื่อเวลาอัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับเขาจะทำเพื่อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจหรือว่าจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อนั่นเองครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่เหล่าธนาคารกลางปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นและจะจัดการปัญหาเงินเฟ้อได้อยู่หมัดนั่นเองครับดังนั้นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า real yield นั่นเองครับ real yield นะครับมันจะเท่ากับ nominal yield นะครับหักลบด้วยอัตราเงินเฟ้อนั่นเองครับดังนั้นหมายความว่าต่อให้ yield นะครับ yield ตัวนี้ผมอาจจะแทนด้วยอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับเมื่อลบด้วยอัตราเงินเฟ้อสมมุติว่าพอมันลบกันปุ๊บ real yield ปรับเพิ่มสูงขึ้น สมมุตินะปรับเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นหมายความว่าเขาสามารถจัดการอัตราเงินเฟ้อได้อย่างอยู่หมัดเลยครับแต่ถ้าสมมติว่า real yield มีค่าติดลบนะครับลงมาดังนั้นหมายความว่าอัตราเงินเฟ้อมีค่าสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นนั่นเองนั่นหมายความว่าเขาเอาเงินเฟ้อไม่อยู่นั่นเองครับในกรณีที่ถ้า real yield ติดลบนะครับในกรณีที่ real yield ติดลบถ้าเพื่อนๆยังเห็น real yield ลดลงอยู่หรือว่าเพิ่มไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นมากนะครับมันก็อาจจะมีสินทรัพย์บางสินทรัพย์ที่สามารถ perform ได้ดีเพิ่มเติมอย่างเช่นทองคำนะครับถ้าใครสนใจเรื่องของทองคำผมแนะนำว่าเรามีคลิปย้อนหลังเกี่ยวกับทองคำให้เพื่อนๆศึกษาอย่างเต็มที่เลยครับว่าทำไมทองคำถึงเป็นสินทรัพย์อีกตัวหนึ่งที่น่าถือนะครับหรือจะเป็น BTC ก็สามารถถือได้เพราะว่าเราถือว่าเป็นทองคำดิจิตอลนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้เชื่อในคริปโตผมว่าทองคำก่อนก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจขึ้นมานั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับอสังหาริมทรัพย์ที่ผมพูดถึงในก่อนหน้านั้นที่มีปัญหาเรื่องอัตราดอกเบี้ยถูกไหมครับอันนั้นเนี่ยผมพูดถึงกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือ REIT ที่เป็นการลงทุนทางอ้อมนะครับแต่ถ้า real yield ติดลบลงมาเรื่อยๆปัญหาเงินเฟ้อเอาไม่อยู่นะครับอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจการเลือกทำเลการเลือกทรัพย์สักนิดนึงนะครับเพื่อให้ยิวเนี่ยอยู่ในระดับที่พึงพอใจนั่นเองครับก็อยากให้เพื่อนๆศึกษาเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมด้วยนะครับว่าคอนโดดีไหมหรือว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวมากกว่านะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆแต่ละคนเลยครับเป็นยังไงบ้างครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมดอกเบี้ยขึ้นนักลงทุนแบบเราก็เลยค่อนข้างจะกลัวสภาวะแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นผลลบต่อสินทรัพย์เสี่ยงนั่นเองครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าจะปรับพอร์ตยังไงมีความเห็นเกี่ยวกับดอกเบี้ยขึ้นแบบไหนนะครับหรือว่ามีสินทรัพย์ตัวไหนน่าลงทุนอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมจะอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยครับสุดท้ายนะครับอยากจะรบกวนเพื่อนๆทุกคนจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ